สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับสถาบันเบรนบาลานซิ่งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำ วิธีการสอนนะครับ การดีดลูกคิดแบบติดสูตรฐาน 5 นะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้สอนวิธีการดีดลูกคิดกับเลขโดยตรงนะครับ โดยไม่มีการ ทดยืมอะไรทั้งสิ้นนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำในการทดยืมที่เป็นเกี่ยวกับเลขฐาน 5 นะครับ อะไรคือเลขฐาน 5 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า การดีดลูกคิดนะครับ มันจะมี ตัวเลขกลุ่มตัวเลขอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็คือเลขโดยตรงที่คือไม่มีการทดการยืม เช่นบวก2บวก2ลบ4บวก5บวก1ลบ6บวก7บวกอีก2อันนี้นะครับคือเลขโดยตรงที่ ไม่ต้องทดยืมเลยทั้งสิ้นนี่คือสามารถดีดด้วยกับตัวมันเองเลยนะครับ ก็คือบวก3ลบ3มันตรงตัวเลยนะครับ แต่มันจะมีอีกตัวเลขอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คือกลุ่มที่ต้องใช้สูตรนะครับ เช่นบวก4บวกอีก2ต่อได้ไหมครับ ไม่ได้เห็นไหมครับ การที่บวกต่อไม่ได้ อันนี้แหละครับที่จะต้องใช้การทดยืมฐาน 5 หรือว่าฐาน 10 หรือฐานผสมนะครับ ซึ่งในการใช้สูตรเนี่ยมันจะมีด้วยกัน3ตัวคือ 5 10 แล้วก็ผสมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของฐาน 5 นะครับ เลขฐาน 5 หมายถึงอะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมารู้จัก องค์ประกอบของฐาน 5 ก่อนนะครับ ฐาน 5 นะครับ ฐาน 5 ฐาน 5 คืออะไรนะครับ ฐาน 5 ก็คือ ตัวเลขที่บวกกันแล้วได้ 5 นั่นเองนะครับ องค์ประกอบของฐาน 5 คือตัวเลขที่บวกกันแล้วได้ 5 เช่นเลข1นะครับ เลข 1 บวกกับเลขอะไรเราได้ 5 ก็ต้องบวกกับเลข 4 ถูกไหมครับ เลข 2 บวกอะไรได้ 5 ครับ ก็ต้องบวก 3 เลข 3 นะครับ บวกอะไร เลข 3 ก็ต้องบวกกับ 2แล้วก็สุดท้ายคือเลข 4 บวกกับ 1 นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้คือองค์ประกอบของฐาน 5 ก็คือ 1 คู่กับ 4 2 คู่กับ 3 3 คู่กับ 2 แล้วก็ 4 คู่กับ 1 นะครับ อันนี้คือตัวสำคัญมากนะครับ ในการทำฐาน 5 เพราะว่าถ้าเด็กๆนะครับ หรือใครก็ตามนะครับ ไม่สามารถที่จะจับคู่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ มันจะทำให้เราทำ และเกิดความสะดุดล่าช้านะครับ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องจับคู่ให้แม่นก่อน อย่างเช่นผมถามว่า 2 คู่กับอะไร เราต้องตอบเลยว่า 3 4 คู่ 1 2 คู่ 3 1 คู่ 4 4 คู่ 1 3 คู่ 2 เราต้องตอบได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถึงจะสามารถทำเลขฐาน 5 ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่า 1 คู่กับ 4 2 คู่กับ 3 3 คู่กับ 2 แล้วก็ 4 คู่กับ 1 ในฐาน 5 นะครับทีนี้พอเรารู้แล้วเราก็มาทาง ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดนะครับ ก็จะมี 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ คือที่เราต้องฝึกฝน ส่วนขวามือจะเป็นแบบทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดีดจากด้านขวานะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ โอเคครับ ก็มาดูจาก ตัว A ตัวแรกเลยนะครับ เขาบอกว่า บวก4แล้วก็บวก1ใช่ไหมครับบวก4แล้วก็ให้เราบวก1แต่ว่าในที่นี้ ในลูกคิดของเรามี1ให้บวกไหมครับ ไม่มีเห็นไหมครับ1ในตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเลขฐาน5เป็นฐาน5เพราะอะไร นะครับ เราดูยังไงว่าฐาน5กับฐาน10นะครับ วิธีเราที่เราจะต้องดูนะครับ คือ ข้อที่เราบวกเนี่ย มันสามารถบวก5ได้ไหม อย่างเช่นข้อนี้บวก4บวกอีก1บวก1ไม่ได้ถูกไหมครับ ทีนี้ในเมื่อเรารู้ว่าบวก1ไม่ได้แล้ว เราต้องดูว่า ในลูกคิดของเราเนี่ยสามารถบวก5ได้ไหม ตอนนี้บวก5ได้ไหมครับ บวกได้เห็นไหมครับ แสดงว่าถ้าข้อไหนที่มันบวก5ได้ ข้อนั้นจะเป็นฐาน5แต่ถ้าข้อไหนที่มันบวกไม่ได้ เช่นมีอยู่9บวกอีก1ได้ไหม ก็ไม่ได้เหมือนกัน ถูกไหมครับ แต่ในข้อนี้นะครับ บวก1ไม่ได้ แต่ว่า5มันบวกได้ไหมครับ ไม่ได้แล้ว เห็นไหมครับ เพราะ5มันมีอยู่แล้ว แสดงว่าข้อนี้ต้องเป็นเลขฐาน10เนื่องจากบวก5ไม่ได้ เราก็ต้องบวก10แทน นะครับ อ่ะ กลับมาที่ เลขฐาน5นะครับ บวก4แล้วก็บวก1เรา ตอนนี้ไม่สามารถบวก1ได้ แต่เรารู้ว่าในฐาน5 1คู่กับอะไรครับ ที่เราจับคู่ไปเมื่อกี้1คู่กับ4ถูกไหมครับ ดูตรงนี้ครับ มันบอกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบวก1ไม่ได้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้บวก5แล้วก็ลบ4ทำไมถึงต้องลบ4เพราะว่า1นะครับ มันคู่กับ4ไงครับ ในฐาน5นะครับ ตัวที่2เขาบอกว่าบวก2ไม่ได้นะครับ บวก2ในตัวนี้ก็คือบวก2ไม่ได้นะครับ ให้เราบวก5แล้วก็ลบ3ทำไมถึงต้องบวก5ลบ3เพราะว่ามันเป็นฐาน5เราเลยต้องบวก5และที่ต้องลบ3เพราะว่า2มันคู่กับ3นั่นเอง นะครับ เลข3ก็เหมือนกันนะครับ บวก3ไม่ได้ก็ต้องบวก5แล้วก็ลบ2 เพราะว่า3คู่กับ2แล้วตัวสุดท้ายคือบวก4ไม่ได้ก็ต้องบวก5ลบ1นะครับ เราจะมาลองดีดพร้อมกันนะครับใน บรรทัด A เลย บวก4บวก1ไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่เรารู้ว่า1คู่กับ4ให้เราบวก5ลบ4เซตนะครับอย่าลืมนะครับซ้ายมือเนี่ยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับพยายามฝึกให้ดีดให้มากๆนะครับ 5-10 ครั้งต่อ1ข้อนะครับแบบนี้นะครับบวก4บวก1ไม่ได้บวก5ลบ4เซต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 บวก4บวก1ไม่ได้บวก5ลบ4ฝึกดีดแบบนี้บ่อยๆนะครับเราจะได้คล่องนะครับ แต่วันนี้ผมจะขอทำแค่ข้อละ1ครั้งนะครับ มาต่อกันใน แถว B ช่อง B เลยนะครับบวก3บวก2ไม่ได้ แต่เรารู้ว่า2คู่กับอะไรครับ2คู่กับ3ก็ให้บวก5ลบ3เซต นะครับบวก4บวก2ไม่ได้เหมือนกัน2แต่เรารู้ว่า2คู่กับ3ก็บวก5ลบ3เซต6เรียบร้อยนะครับ ขยับมาที่ช่อง4บวก2บวกอีก3ได้ไหมไม่ได้ แต่เรารู้ว่า3คู่กับ2ให้บวก5ลบ2เซตบวก3บวกอีก3ไม่ได้3คู่กับ3คู่กับ2บวก5ลบ2เซต6บวก4บวก3ไม่ได้3คู่กับอะไรครับ3คู่กับ2บวก5ลบ2เซต7บวก1บวก4ไม่ได้4คู่กับ1บวก5ลบ1เซต บวก2บวก4ไม่ได้4คู่กับ1บวก5ลบ1เซต6บวก3บวก4ไม่ได้4คู่กับ1บวก5ลบ1เซต7บวก4บวกอีก4ไม่ได้4คู่กับ1บวก5ลบ1เซต8นะครับ นะครับเมื่อกี้ก็ในเรื่องของ5บวกเราทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างจะเป็นในเรื่องของการ5ลบนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่าบวก4จะบวกอีก2เนี่ยเราดูยังไงว่ามันเป็นฐาน5เนื่องจากเราสามารถบวก5ได้ถูกไหมครับมันเลยเป็นฐาน5แต่เวลาลบนะครับเราจะต้องมองอีกแบบหนึ่งนะครับเช่นข้อแรกเขาบอกว่าบวก5ให้เราลบ1มี1ให้ลบไหมครับ ไม่มีถูกไหมครับ ถ้าข้อนี้นะครับ เวลาลบนะครับให้เราสังเกตว่าเราต้องเอา1ไปลบกับตัวอะไรตัวเลขไหนนะครับ มีอยู่5จะต้องลบ1ถูกไหมครับแต่ว่าเราไม่มี1ให้ลบแสดงว่าเราต้องเอา1มาลบกับ5สำหรับข้อนี้แสดงว่าข้อนี้จะเป็นฐาน5เพราะเราต้องเอา1มาลบกับเลข5นะครับเพราะมันไม่มีเลข1ให้ลบ แต่ถ้าเกิดว่า มันไม่มี5ล่ะมันมีอยู่10ถูกไหมครับตอนนี้เรามีอยู่10เราจะลบ1ซึ่งมันไม่มี5ให้ลบแสดงว่าข้อนี้เราต้องเอา1มาลบกับ เลข10แสดงว่าข้อนี้จะเป็นฐาน10ไม่ใช่ฐาน5นะครับนั่นคือวิธีการดูฐาน5ลบนะครับให้เราดูว่าเราต้องเอา1ไปลบกับตัวไหนเลข5หรือเลข10นะครับโอเคมาต่อกันที่โจทย์ตัวนี้ครับบวก5ลบ1ได้ไหมไม่ได้แต่เรารู้ว่า1คู่กับ4เขาบอกว่าถ้าลบ1ไม่ได้ให้บวก4แล้วก็ลบ5นะครับบวก4แล้วก็ลบ5เซต4โอเค ข้อต่อไปนะครับบวก5ลบ2ไม่ได้แต่เรารู้ว่า2คู่กับ3ก็บวก3ลบ5เซต3บวก6ลบ2ไม่ได้2คู่กับ3บวก3ลบ5เซต4เรียบร้อยนะครับต่อไปบวก5บวกลบอีก3ไม่ได้3คู่กับ2บวก2ลบ5เซต2บวก6ลบ3ไม่ได้3คู่กับ2บวก2ลบ5เซต3บวก7ลบ3ไม่ได้3คู่กับ2บวก2บวก2ลบ5เซต4โอเค สุดท้ายนะครับบวก5ลบ4ไม่ได้4คู่กับ1บวก1ลบ5เซต5บวก6ลบ4ไม่ได้4คู่กับ1บวก1ลบ5เซต2บวก7ลบ4ไม่ได้4คู่กับ1บวก1ลบ5เซต3ลบ8บวก8ลบ4ไม่ได้4คู่กับ1บวก1ลบ5เซต4เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือการ ฝึกดีดในด้านซ้ายมือนะครับหรือเขาจะมีสูตรตัวเต็มให้เราอยู่แล้วนะครับก็คือบวก1ไม่ได้บวก5ลบ4บวก2ไม่ได้บวก5ลบ3บวก3ไม่ได้บวก5ลบ2บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1นะครับถ้าเป็นการลบลบ1ไม่ได้บวก4ลบ5ลบ2ไม่ได้บวก3ลบ5ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5แล้วก็สุดท้ายลบ4ไม่ได้ บวก1ลบ5นะครับแต่ตรงนี้มันพิมพ์ผิดนะครับจริงๆต้องเป็นเลข5โอเค นะครับ ก็เรียบร้อยในฝั่งซ้ายมือนะครับทีนี้เรามาลองทำใน ที่เป็นโจทย์กันบ้างนะครับ ที่เป็นโจทย์นะครับ อย่าลืมนะครับจับดินสอ2มือนะครับมาเริ่มที่ข้อที่1เลยโจทย์ว่าบวก4บวก5แล้วก็ลบ6สามารถดีดได้เลยนะครับคำตอบคือ3ข้อที่2บวก4บวกอีก1ได้ไหมครับ ไม่ได้แต่เรารู้ว่า1คู่กับอะไร1คู่กับ4ก็บวก5ลบ4บวกอีก2เซต7บวก4บวกอีก1ไม่ได้1คู่กับ4บวก5ลบ4บวกอีก3เซต8 ครับต่อไปนะครับบวก4บวก1ไม่ได้1คู่กับ4บวก5ลบ4บวกอีก4เซต9บวก6ลบ5บวกอีก7นะครับบวกได้เลย เซต8นะครับ บวก4บวก2ไม่ได้2คู่กับ3บวก5ลบ3บวกอีก3เซต9บวก4บวก2ไม่ได้2คู่กับ3บวก5ลบ3บวกอีก2เซต8บวก2บวก7แล้วก็ลบ6เซต3บวก4บวก2ไม่ได้2คู่กับ3บวก5ลบ3บวกอีก1เซต7บวก2บวก7แล้วก็ลบ8ได้เลยนะครับบวกเซต1เข้าต่อไปนะครับแถวที่2บวก9บวกอีก1ไม่ได้นะครับ จำต้นคลิปที่ผมบอกได้ไหมครับว่า บวก9ถ้าบวก1ไม่ได้ นะครับถ้าบวกไม่ได้ให้เราสังเกตว่าบวก5ได้ไหมถ้าบวก5ไม่ได้ก็ต้องบวก10ถูกไหมครับซึ่งข้อนี้ไม่สามารถบวก5ได้ เพราะมันมี5อยู่แล้วแสดงว่าข้อนี้ต้องบวก10ซึ่งเป็นฐาน10นะครับ1ในที่นี้ก็ต้องเป็นฐาน10 1คู่กับอะไรในฐาน10ครับถ้าเป็นฐาน5ถ้าเป็นฐาน5นะครับ1ก็ต้องคู่กับ4ถูกไหมครับถ้าเป็นฐานนี่แต่ว่านี่เป็นฐาน10 1ก็จะคู่กับ9นะครับเพราะ1บวก9ได้10นะครับข้อนี้ก็เลยเพราะว่า1คู่กับ9ก็เลยต้องลบ9แล้วก็บวก10นะครับแล้วก็ลบอีก3เห็นไหมครับมี3ให้ลบไหมไม่มีนะครับถ้ามี5อยู่จะเป็นฐาน5แต่ข้อนี้มี5ไหมครับ ไม่มีเราเลยจำเป็นต้องเอา3มาลบกับ10มันเลยเป็นฐาน10 3ก็ต้องคู่กับ7ลบ10บวก7ตอบ7นะครับ สำหรับเรื่องฐาน10นะครับอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปจะเป็นฐาน10นะครับ คลิปนี้ก็เอาเป็นความรู้คร่าวๆไปก่อนนะครับต่อไปบวก4บวก3ไม่ได้3คู่กับ2บวก5ลบ2บวกอีก2เซต9บวก7ลบ6บวก5เซต6บวก4บวก3ไม่ได้3คู่กับอะไรครับ3คู่กับ2ก็บวก5ลบ2ลบอีก5เซต2ต่อไปนะครับบวก3บวกอีก3ไม่ได้3คู่กับ2บวก5ลบ2บวกอีก2เซต8 บวก4บวก6ไม่ได้ บวกไม่ได้แต่ว่ามันเป็นเลข6นะครับ เลข6ตัวนี้นะครับเป็นฐาน10นะครับ6คู่กับ4ก็ลบ4บวก10ลบ7 7ก็เป็นฐาน10นะครับลบ4บวกลบ10บวก3เพราะ7คู่กับ3นะครับ เซต3ยังไม่ต้องไปสนใจเยอะนะครับบวก1บวก3บวกอีก4ไม่ได้4คู่กับ1บวก5ลบ1เซต8บวก4บวกอีก4ไม่ได้4คู่กับ1บวก5ลบ1แล้วก็ลบ7นะครับ เซต1บวก3บวก4ไม่ได้4คู่กับ1บวก5ลบ1ลบอีก6เซต1บวก9บวก2ไม่ได้ ข้อนี้บวก5ได้ไหมครับไม่ได้ต้องบวก10เป็นฐาน10 2คู่กับ8ลบ8บวก10ลบอีก3 3คู่กับ7ลบ10บวก7เซต8นะครับในคลิปถัดไปนะครับจะเป็นเรื่องของฐาน10อยู่แล้วนะครับก็ รอบนี้ผมก็จะไปเร็วๆเลยนะครับ บวก5ลบ1ไม่ได้เห็นไหมครับเราต้องเอา1มาลบกับ5เป็นฐาน5 1คู่กับ4บวก4ลบ5แล้วบวกอีก5เซต9บวก5ลบ1ไม่ได้1คู่กับ4บวก4ลบ5แล้วก็บวกอีก1ไม่ได้ บวกอีก1ไม่ได้นะครับ1คู่กับ4ก็บวก5ลบ4เซต5บวก7ลบ2ลบ1ไม่ได้1คู่กับ4บวก4ลบ5เซต4บวก4บวก5ลบ8เซต1บวก1บวก9ไม่ได้9ตอนนี้เป็นฐาน10นะครับ9คู่กับ1ลบ1บวก10ลบ1ไม่ได้1เป็นฐาน10เห็นไหมครับข้อนี้เราต้องลบเอาไปลบ5ไม่ได้แต่ว่าต้องเอาไปลบกับ10เป็นฐาน10 1คู่กับ9ลบ10บวก9เซต9นะครับ บวก5ลบ2ไม่ได้2คู่กับ3บวก3ลบ5บวกอีก5เซต8บวก6ลบ2ไม่ได้2คู่กับ3บวก3ลบ5บวกอีก5เซต9บวก5ลบ2ไม่ได้2คู่กับ3บวก3ลบ5บวกอีก1เซต4บวก4บวก7 7คู่กับ3ลบ3บวก10ลบบวกลบอีก5 5คู่กับ5ลบ10บวก5บวก5ลบ3ไม่ได้3คู่กับ2บวก2ลบ5บวกอีก6เซต8แถวสุดท้ายแล้วนะครับ บวก5ลบ3ไม่ได้3คู่กับ2บวก2ลบ5บวกอีก1เซต3บวก6ลบ3ไม่ได้3คู่กับ2บวก2ลบ5บวกอีก6เซต9บวก5บวก3ลบ7เซต1บวก5ลบ4ไม่ได้4คู่กับ1บวก1ลบ5บวกอีก5เซต6บวก4ลบ3แล้วก็บวก7เซต8นะครับ บวก6ลบ4ไม่ได้4คู่กับ1บวก1ลบ5แล้วก็บวกอีก7นะครับเซต9บวก7ลบ4ไม่ได้4คู่กับ1บวก1ลบ5บวกอีก6เซต9บวก3บวก8ไม่ได้เป็นฐาน10 8คู่กับ2ลบ2บวก10ลบ4ไม่ได้4เป็นฐาน10 4คู่กับ6ลบ10บวก6นะครับเซต6เซต7บวก4บวก1ไม่ได้1คู่กับ4บวก5ลบ4ลบ3ไม่ได้3คู่กับ2บวก2ลบ5เซต2บวก3บวก2ไม่ได้2คู่กับ3บวก5ลบ3แล้วก็ลบ4ไม่ได้4คู่กับ1บวก1ลบ5เซต1ครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในเรื่องของการฐาน5บวกแล้วก็ฐาน5ลบ นะครับก็อย่าลืมไปฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับอย่างที่บอกซ้ายมือนะครับฝั่งนี้นะครับต้องทำพยายามดีดให้มากนะครับ 5-10 ครั้งต่อ1ข้อนะครับส่วนข้อนี้นะครับมันก็จะมีข้อที่เป็นฐาน10เข้ามาค่อนข้างหลายข้อเหมือนกันนะครับประมาณ 4-5 ข้อเลยนะครับก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับเราจะเจอ กันในเรื่องของฐาน10นะครับบวกบวกแล้วก็ลบนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ